สวัสดีนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับเอฟชนายุทธกับสเก็ตฟุตบอลในช่วงเช้าๆแบบนี้กันหน่อย สวัสดีชาวสเก็ตฟุตบอลทุกๆคนด้วยนะครับสำหรับเช้านี้ถือว่ามีข่าวของสิงห์บลูเชลซีมาอัปเดตนะครับในเกมเมื่อคืนนี้โอ้โหอาการล่อแล่แล้วนะครับเมื่อคืนบุกไปแพ้ฟูแล่มอีก1-2นะครับแถมไม่พอครับนักเตะตัวใหม่อย่างเจาเฟลิกซ์ประเดิมสนามนัดแรกก็โดนใบแดงเล่นงานซะแล้วนะโอ้โหลงเล่นนัดแรกเจอใบแดงเลยนะครับ หลังจบเกมแกรมพอตเตอร์โอ้โหส่ายหัวเลยนะบอกว่าใบแดงของเจาเฟลิกซ์นี่เปลี่ยนเกมไปเลยครับ มาฟังกันหน่อยสาหัสสากรรจจริงๆสำหรับสิงห์บลูเชลซีตอนนี้ครับ งูหัวไม่ขึ้นแล้วครับจะงัดยังไงล่ะครับ ทางด้านของแกรมพอตเตอร์ครับผู้จัดการทีมเชลซียอมรับเลยว่าใบแดงของเจาเฟลิกซ์ก็มีส่วนทำให้รูปเกมของสิงห์บลูเชลซีเนี่ยเปลี่ยนไปและจะส่งผลเสียหายในเกมหน้าอย่างแน่นอนเพราะว่าเจาเฟลิกซ์ครับช่วยงานไม่ได้นะครับ เมื่อคืนนี้ครับสิงห์บลูเชลซีที่เหลือ10คนบุกไปแพ้ฟูแล่มออกมาด้วยสกอร์1-2นะในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษโอ้โหโดยเชลซีตอนนี้มีแค่25แต้มจากการลงสนาม18นัดนะครับอยู่ที่10ของตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกอังกฤษโอ้โหอาการสมยอมอาการร่อแร่เลยนะครับ หลังจบเกมครับแกรมพอตเตอร์อยู่ไม่ได้ครับออกมาให้สัมภาษณ์บอกว่าผมคิดว่าพวกเราเนี่ยคุมเกมในช่วงต้นเกมแถมแย่งบอลกลับมาในพื้นที่คู่แข่งและสร้างโอกาสได้ในบางจังหวะซึ่งบางทีอาจจะพลาดในจังหวะสุดท้ายพวกเราสร้างความผิดพลาด2ครั้งในจังหวะทำประตูของฝ่ายตรงข้ามผมคิดว่าพวกเราตอบสนองในครึ่งหลังได้ดีและจากนั้นก็มีใบแดงซึ่งเปลี่ยนเกมไปเลยทำให้พวกเราเจอความยากลำบากมากขึ้นกว่าเดิมอีกผมคิดว่าการประยุกต์วิธีการเล่นตอนเหลือ10คนออกมาจะดีมากแถมผมผิดหวังกับการทำประตูเพราะผมคิดว่าพวกเราน่าจะทำได้ดีกว่านี้และสิ่งนั้นส่งผลเสียหายกับพวกเราอย่างมากเลย จังหวะของเจาเฟลิกซ์มันเป็นการประทะของกองหน้าไม่มีความมุ่งร้ายในจังหวะนั้นแต่ผมเข้าใจว่าทำไมถึงเป็นใบแดงมันเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่เสียหายเจาเฟลิกซ์เป็นนักเตะที่ดีมากๆซึ่งพวกคุณเห็นสิ่งนั้นได้เกี่ยวกับคุณภาพในเกมของเขาดังนั้นใบแดงมันเป็นเรื่องที่ทำให้ผมผิดหวังอีก2ต่อเลย พวกเราต้องทำงานกันต่อไปไม่มีทางแก้ไขอื่นแล้วคุณต้องทำงานอย่างต่อเนื่องและความกลมเกลียวต้องมีอยู่แล้วเราต้องพยายามคว้า3คะแนนมาให้ได้นะครับโอ้โหอันนี้ก็คือบทสัมภาษณ์ของแกรมพอตเตอร์หลังจบเกมเมื่อคืนนี้ครับอาการล่อแร่มากๆครับสิงห์บลูเชลซีตอนนี้นะครับงัดไม่ขึ้นจริงๆครับเมื่อคืนบุกไปแพ้ฟูแล่มมาอีกนะครับโอ้โห แกรมพอตเตอร์อนาคตจะเป็นยังไงครับตอนนี้ยังหาชัยชนะไม่เจอเลยนะครับแถมไม่พอนักเตะอย่างเจาเฟลิกซ์ครับเดบิวต์นัดแรกก็เจอใบแดงเลยครับไปเปิดปุ่มแบบนั้นนะครับ จะรอดได้ยังไงล่ะครับทีนี้ อารมณ์ในเกมอารมณ์ร่วมมันเยอะไปหน่อยนะครับทุกคนมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์เข้ามาให้ผมได้เลยครับ